สวัสดีครับ เข้าสู่การรายงานข่าวของสำนักข่าวมติเพชร online นะครับ แล้วก็ศูนย์ข่าวภาคใต้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ จะอ่าน3ข่าวเลยนะครับ ก็ จะมีข่าวเกี่ยวกับ นะครับ ภูเก็ตนะครับ แล้วก็เป็นการเฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับ แล้วก็เป็นข่าวหึงหวงนะครับ ที่สุราษฎร์นะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นที่ชลบุรีนะครับ เป็นชื่นชมสีนักเรียนรด.นะครับ ที่โรงเรียนบางละมุงนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะอ่านข่าวเกี่ยวกับในจังหวัดพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยนะครับ ก็มีปริมาณน้ำฝนนะครับ ที่ มากพอสมควรนะครับ ก็เป็นเหตุนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับ ต้องเฝ้าระวังนะครับ น้ำท่วมกันหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ ก็ เฝ้าระวังเข้มนะครับสภ.ถลางนะครับรุดตรวจสอบน้ำในคลองนะครับ เพื่อ สกัดน้ำท่วมในพื้นที่นะครับ วันที่ 25 พฤษภาคมพันตำรวจเอกนิกรชูทองผู้กำกับการสภ.ถลาง สั่งการให้นะครับพันตำรวจโทพาชัย มัสยันรองผู้กำกับการป้องกันนะครับสภ.ถลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดจิตอาสาเฉพาะกิจนะครับสภ.ถลางสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกหนัก อาจทำให้มีน้ำท่วมขังและน้ำป่าไหลหลากเพื่อให้ไปตรวจสอบปริมาณน้ำในคลองไม่ว่าจะเป็นคลองบ้านยา นาผักบุ้งหมู่ 6 ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตและคลองน้ำบ้านค่ายหมู่ 1 ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ตรวจสอบแล้วปริมาณน้ำในคลองสูงแต่ยังไม่ล้นไม่มีน้ำท่วมขังบริเวณผิวจราจรการจราจรและเหตุการณ์ทั่วไปปกตินะครับนี่ก็คือ เป็นข่าวในจังหวัดภูเก็ตนะครับอำเภอถลางนะครับตำรวจสภ.ถลางนะครับ ก็ เฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็น้ำป่าอาจจะมีน้ำไหลนะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับด้วยความห่วงใยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ถลางนะครับข่าวถัดไปก็ขยับไปที่สุราษฎร์นะครับ ขึ้นไปที่สุราษฎร์นิดนึงเนาะก็ มี ข่าวเหตุการณ์เกี่ยวกับ นะครับหึงหวง นะครับ ระหว่างที่กำลังจะง้อแฟนนะครับ ก็ มีปากเสียงนะครับทำให้เกิดอารมณ์ ฉุนเฉียวนะมีชาวบ้านเข้าไปห้ามปราม แล้วก็ตัวเองไปหยิบ ระเบิดนะครับซึ่งอยู่ในรถนะครับจะมาปาใส่ชาวบ้านนะครับปรากฏ โดนตัวเองนะครับระเบิดไม่ทำงานนะครับแล้วตัวเองไปหยิบ นะครับไปหยิบแล้วขึ้นมาปรากฏว่าระเบิดแต่ตัวเองนะครับตุยไปนะครับก็คือข่าว ของที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับพาดหัวข่าวนะครับหนุ่มปาระเบิดใส่บ้านแฟนแต่ไม่ระเบิดเดินไปหยิบบึ้มใส่ตัวเองตุยดังนั้น นะครับก็กำติดจรวดหรือเปล่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะครับก็ วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาพันตำรวจตรีชินกิจสวัสดิวงศ์ สารวัตรสอบสวนสภ.ท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งเหตุ ระเบิดมือระเบิดที่บ้านพื้นที่หมู่ 1 ตำบลสมอทองทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบและตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกู้ภัย กุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวบริเวณหน้าบ้านพบผู้เสียชีวิต เป็นชายทราบชื่อในเวลาต่อมาคือนายสุรพงษ์อายุ 35 ปี สภาพสวมกางเกงยีนขา3ส่วน เสื้อยืดสีเทานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตมีบาดแผลไหลนองพื้น ส่วนผู้บาดเจ็บ จำนวน4รายเป็นชาย2รายและหญิง2ราย กู้ภัยอำเภอท่าชนะนำส่งโรงพยาบาลท่าชนะนอกจากนี้ยังพบว่าแรงระเบิดทำให้กระจกรถที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับความเสียหาย จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตได้มาง้อแฟนที่บ้านที่เกิดเหตุและได้ใช้กรรไกรเข้าไปแทงแฟนในบ้านนะครับเข้าไปทำร้ายแฟนสาวในบ้านนะครับ ชาวบ้านที่ได้นั่งกินกาแฟอยู่เนี่ยหน้าบ้านหลังดังกล่าว ได้เห็นเหตุการณ์และได้เข้าไปห้ามปรามนะครับผู้เสียชีวิตจึงเดินไปหยิบระเบิดไม่ทราบชนิด นะครับในรถเก๋งซีวิกสีขาว และได้ถอดสลัก ปาใส่คนที่นั่งอยู่หน้าบ้านแต่ระเบิดไม่ระเบิด จึงได้ไปหยิบระเบิดเพื่อปาใหม่อีกครั้งนะครับแต่ปรากฏว่าระเบิดทำงานทำให้ เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ ตำรวจประสานงานไปยังกองพิสูจน์หลักฐาน 8 เข้าที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบและเก็บรวบรวมพยานและหลักฐานต่อไปนะครับที่มาของข่าวก็ ข่าวด่วนปาตานีนะครับก็เป็นเหตุสลดนะครับที่ไม่อยากให้เกิดนะครับ ใน ภาพข่าวเนี่ยก็จะมี นะผู้ก่อเหตุนะครับต้นเหตุก็คือ ผู้ชายนายสุรพงศ์นะครับนี่ก็คือนายสุรพงศ์นะครับ นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่นะครับ หน้าบ้านหลังดังกล่าวนะครับก็ และยังมีนะครับก็เศษกระจก นะครับระเบิดนะครับเศษระเบิดนะกระเด็นใส่กระจกหน้ารถของชาวบ้านที่จอดอยู่บริเวณด้านข้างนะครับได้รับความเสียหายนะครับ แถม และยังมีผู้ ได้รับบาดเจ็บอีก4รายนะครับเป็นชาย2รายและหญิง2รายนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ของวันที่25นะครับพฤษภาคม 2568 ของวันนี้นะครับเวลา 8 โมงเช้าเลยนะครับที่3นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมใจนะครับสำหรับผู้ปกครองหรือว่าใครเป็น ญาติผู้ปกครองนะครับก็มีน้องๆนะครับ นักเรียนรด.นะครับที่เข้าช่วย ระงับเหตุนะครับเข้าช่วยจับคนร้ายนะครับเป็นน้องๆนะครับโรงเรียนจากโรงเรียนบางละมุงนะครับเป็นรด.นะครับ ช่วยตำรวจรวบโจรติดยาลักสายไฟนะครับลักสายไฟก่อเหตุกลางวันแสกๆนะครับ น้องๆนักเรียนรด.ทั้ง4คนเนี่ยก็ไป เจอเหตุการณ์พอดีนะครับ ขณะเจอเหตุการณ์นะก็เข้าไป ช่วยเจ้าหน้าที่จับกุมนะครับคนร้ายนะครับที่24พฤษภาคม 2568 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.นาจอมเทียนได้ออกปฏิบัติการสืบสวนหาข่าวเกี่ยวกับขบวนการลักลอบตัดสายไฟในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พบชายต้องสงสัยกำลังลักลอบตัดสายไฟบริเวณหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง ภายในซอยจอมเทียน 6 จึงเข้าทำการจับกุมในทันทีนะครับ โดยในขณะเข้าจับกุมได้รับความร่วมมือจากนักเรียนวิชาทหารรด.ของโรงเรียน บางละมุงนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 4 นาย ซึ่งผ่านมาและพบเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับจึงเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ในการควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้ในขณะก่อเหตุพร้อมเครื่องมือและรถจักรยานยนต์มียานพาหนะเป็น <laughs> ใช้ในการหลบหนีด้วยนะครับก็ จากการสอบสวนต่อมานะครับ ทราบชื่อผู้ต้องหาภายหลังนะครับคือนาย วาทีอายุ 32 ปี ให้การรับสารภาพว่าได้ลงมือก่อเหตุเบื้องต้นลำพังโดยใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ และนำสายไฟที่ขโมยไปขายเอาเงินมา ซื้อยาเสพนะครับก็ เป็น ผลพวงจากการใช้ยาเสพติดนะครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหา ลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุม และยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทเอมเฟตามินโดยฝ่าฝืนกฎหมายนะครับก็มียาเสพติดด้วยนะครับ นะ พร้อมนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายและ จะได้ดำเนินคดีขยายผลเพื่อตรวจสอบเชื่อมโยงกับผู้ร่วมขบวนการรายอื่นๆต่อไปนะครับนี่ก็เป็นผลพวงจากนะครับการใช้สารเสพติดนะครับ หมดหนทางทำมาหากินนะครับก็นี่ในภาพข่าวขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกำลังจับกุม ผู้ต้องหานะครับในคดีลักลอบตัดสายไฟ นะครับก็จะเห็นน้องๆรด.ทั้ง4ท่านนะครับที่ผ่านมาประสบเหตุนะครับโดนเหตุการณ์พอดีเนาะก็เข้าไป ช่วยกันคนหนึ่งก็จับขาคนหนึ่งก็จับเอวนะครับใน คลิปนะครับ ก็ อีก2คนก็ยืน คุมเชิงอยู่ <laughs> อีก2คนก็ cover อยู่นะครับก็เป็น เรื่องราวดีๆนะครับของ น้องๆรด.นะครับของโรงเรียนนะครับบางละมุงนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการทำความดีนะครับของจิตอาสานะครับที่พบเห็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็เข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่ได้ทันท่วงทีนะครับก็ขอชื่นชมน้องๆทั้ง4ท่านด้วยนะครับทุกท่านนะครับสามารถเข้าไป กดติดตามในสำนักข่าวมติเพชร online ได้นะครับเพจของสำนักข่าวมติเพชร online แล้วก็เป็นศูนย์ข่าวภาคใต้นะครับแล้วก็ถึงแล้วก็และ เพจของแฟรงค์ป่าตองนะครับก็ทุกท่านสามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับก็มีเรื่องร้องเรียนใดก็สามารถ โทรมาตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ